สวัสดีค่ะท่าน FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ กดกระดิ่งกดติดตามล่ะค่ะ หากเพิ่งเข้ามาก็กดติดตามไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขเจ้ลำไยก็มีมาหลายทางหลายสำนักล่ะค่ะ มักสำนักใดกะ เข้าเบิ่งติดตามกันได้ค่ะ แต่ละสำนักก็มาเด็ดๆทั้งนั้นล่ะค่ะ ส่วนหลานสาวเมืองนอกก็ติดต่อหาอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้ตอบกลับมา เดี๋ยวถ้าหากหลานสาวตอบกลับมาก็จะได้ลงตัวเลขให้ FC คือเก่าล่ะค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งของปู่ขุนเนาะค่ะเนาะ แนวทางของปู่ขุนก็เข้าตลอดคือกันค่ะ เข้าทุกงวด แต่จะเข้าสูตรใดนั่นเฮาก็เข้ามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ สูตรของปู่ขุนมีหลายสูตรคำนวณค่ะ สูตรที่บ่ค่อยพลาดก็มีค่ะ เฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ สูตรใดเด็ดสูตรใดแม่นเนาะ แนวทางตัวเลขปู่ขุนก็คัดคำนวณมาเต็มที่ล่ะค่ะ สุดนี้สุดเต็มแล้ว โค้งสุดท้ายเฮาก็บ่พลาดค่ะ ปู่ก็จะย้ำโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะ เขารอเบิ่งโค้งสุดท้ายนำกัน สุดนี้จะเป็นสุดเต็มของปู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อน ปู่ส่งเข้ามาให้ชุดนี้จะเป็นชุด ปู่ส่งมาให้ชุดนี้น่าจะเป็นชุดต่องวดล่ะค่ะ ชุดนี้จะเป็นเลขนิมิตค่ะ ปู่นิมิต เลขฝันเลขคำนวณของปู่ล่ะเนาะ ชุดของปู่ขุนให้มา เดี๋ยวเจ้ลำไยสิพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ชุดก่อนหน้านี่เจ้ลำไยก็น่าจะได้ลงไปละค่ะ เดี๋ยวจะได้ตรวจสอบไปนำกัน เพราะว่าของปู่มีหลายสูตรค่ะ ชุดนี้เพิ่งส่งมาให้ล่าสุดค่ะ ส่งมาให้ช่วงแลงๆ ช่วงแลงๆของมื้อวานล่ะค่ะ ช่วงแลงของมื้อวาน เช้ามื้อนี้ตอนกลางวันเจ้ลำไยก็เฮ็ดงานเฮ็ดธุระอยู่เนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็เข้าบ้านแล้วก็พอดีล่ะค่ะ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ชุดของปู่ขุนล่ะค่ะ ตัวเลขปู่ขุนบ่ค่อยหลายตัวดอกค่ะ แต่อาจจะมีหลายชุดเนาะค่ะเนาะ แต่ละชุดก็เข้ามาเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็มาเบิ่งตัวเลขกันล่ะค่ะ แต่ละสูตรแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะชุดนี้ของปู่ก็จะ มั่นใจแฮงล่ะค่ะ ปู่ก็คัดพิเศษแล้ว แต่ละชุดก็มีแต่ ว่าเด็ดเด็ดทั้งนั้นล่ะค่ะก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะทางช่องก็นำมาเสนอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ เบิ่งเป็นแนวทาง แต่ละสำนักจะส่งมาเป็นแบบใด อันนี้จะเป็นชุดตัวเลขของปู่ขุนค่ะ ปู่ขุนส่งมาให้สองชุด เดี๋ยวเบิ่งชุดแรกกันก่อนค่ะ ชุดแรกของปู่นี่จะเป็นตัวใด ค่ะ แนวทางตัวเลขของปู่ส่งมาให้ เอาไปเบิ่งใส่กันเนาะค่ะเนาะแต่ละชุดแต่ละสำนัก ชุดนี้ของปู่ขุนเลขนิมิตรัฐบาลค่ะ งวดวันที่16 เมษายน66ค่ะ นิมิตปู่ขุนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนิมิตเนาะ เลขนิมิต ปู่ขุนค่ะ เลขนิมิตปู่ขุน นิมิตปู่ขุนชุดนี้ ปู่ก็จะมีตัวเลขก็คือปู่นิมิตปู่ฝันแล้วก็ จะเป็นสูตรคำนวณของปู่เนาะค่ะ ปู่ก็จะจับคู่จับตัวเลขใส่กันมาให้ FC ได้เบิ่ง ชุดปู่ขุน ชุดเลขชุดนี้ปู่ขุนค่ะ คือปู่ขุน ปู่ขุนนิมิต ตัวสีแดงซ้ำอีก เพื่อความชัดเจนค่ะ สีแดง ปู่นิมิต เลขเคียงค่ะ ตัวเลขก็คือถือว่าเป็นเลขเคียงเลขวินล่ะค่ะ จับใส่ได้เนาะเลขเคียงบนล่าง ปู่ใหายมาบนล่าง เลขเคียงเลขจับ คู่ หากท่านใดอยากจับใหม่จะมีเลขเคียงมาให้0 2 0 2 4 5 6 7 8 9ค่ะ จะขาดไปคือเลข1กับเลข3เนาะค่ะเนาะเลข1กับเลข3เนี่ยตัดออกไป เลข1กับเลข3เนี่ยก็น่าจะบ่มาละค่ะ ปู่บ่เอามา ขาดไปคือ1กับ3ปู่ให้เลขวิ่ง ค่ะ เลขวิ่งปู่ วิ่งบนล่างล่ะค่ะ วิ่ง วิ่งไปได้ทั้งบนล่างเนาะปูให้มา0 กับ 4ค่ะเป็นตัวเก่งของปูให้วิ่ง0 กับ 4เป็นเลขตัวเก่งบนล่าง ค่ะ เลขบนล่างปูมี2ตัว ค่ะ0 กับ 4ปูจับคู่มาให้07 08 09 20จะเป็น40 50 60ค่ะ ตัวเลขของปูไม่เยอะ4 5 6 7คู่ค่ะเด็ก2ตัว7คู่ก็ว่าหลายเนาะค่ะเนาะ7คู่นี่คัดมาแล้วค่ะทั้งบนทั้งล่างร่วมกันมีแค่7คู่ ก็มีแต่ศูนย์ล่ะค่ะโหลดวิ่งศูนย์ ปูเน้นให้3ตัว3ตัวของปูนี่ก็บ่หลายคู่ค่ะ3ตัว จับ3ตัวมาให้4 0 9ค่ะจับ3ตัวของปู307 3 0 7 4 0 7 407ของปู เลข3ตัว740อ่ะ407เจลำไยเขียน404ตัวนี้คาออก เขียนผิด เลขปูจะเป็น407ค่ะ704ของปู704ค่ะ เด็กปูให้มา สุดปูนิมิตล่ะค่ะสุดตัวเลขนี่คือปูนิมิต ปูเด่นมาให้ 740 ค่ะ 740 ตัวเด่นของปู่ ส่วนสองตัวปู่เด่นมาที่ 04 40 40 50 ค่ะ ปู่เด่นมาให้สองคู่ เด่นมาสองคู่ คู่รอง คู่เก่งนี่ 60 ค่ะ กับ 20 คู่รองเนาะ ส่วนตัวอื่นๆ ก็จะเป็นตัวรองล่ะค่ะ อันนี้ตัวเด่นตัวรอง ส่วนนี้จะเป็นตัวกันค่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางของปู่ขุน ชุดตัวเลขปู่ขุนก็บ่หลายตัวดอกค่ะ ค่ะ ตัวเลขชุดนี้ของปู่ขุนนิมิตล่ะค่ะ ปู่นิมิต นิมิตแล้วก็จะมีเลขล็อกเลขคำนวณปู่เนาะค่ะ ปู่จับให้เลขเคียง จับใส่ได้ก็จะมี 0 2 4 5 6 7 8 9 ค่ะ เลขจับคู่ใส่ แต่ปู่จับมาแค่บ่กี่คู่ค่ะ วิ่ง วิ่งไปได้ทั้งบนล่าง ปู่ให้มา 4 กับ 0 ปู่จับคู่ให้ 07 08 09 20 40 50 60 ค่ะ ที่ปู่จับมา ส่วนตัวอื่นๆ กะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดกะจับคู่เอาค่ะ สามตัวปู่ให้มา 409 309 704 ค่ะ 704 เป็นตัวเด่นของปู่ ชุดนี้ก็คือตัวเลขจากปู่ขุนล่ะค่ะ แนวทางปู่ขุนนิมิต
ค่ะ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ